ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับร้านปอพาโชคนะครับจำหน่ายอุปกรณ์ไฮโลไฮเทคทุกชนิดนะครับ วันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับเป็นสกิดนะครับตัวนี้นะครับรุ่นชาร์จไฟนะครับกันตัวจับนะครับแม่เหล็กจับไม่ติดด้วยนะครับ ข้อดีของการสกิดชาร์จไฟนะครับคือสำหรับลูกค้านะครับที่เล่นต่างประเทศนะครับหรือว่า ไม่ต้องการเปลี่ยนถ่านบ่อยๆนะครับไม่มีที่เปลี่ยนถ่านหรือว่าไม่อยากเปลี่ยนถ่านนะครับ ซื้อไปเก็บนานๆเล่นทีเนี่ยชาร์จไฟเนี่ยจะเป็นทางออกนะครับเพราะว่า มันเล่นสามารถเล่นได้นานนะครับระยะเวลาการเล่นเนี่ยอยู่ได้เป็นปีๆนะครับถ้าเราดูแลรักษาดีๆนี่อยู่ได้เป็นปีนะครับ ชาร์จรอบหนึ่งก็เล่นได้เป็นอาทิตย์เลยนะครับกว่าจะหมดนะครับ ตัวนี้นะครับชาร์จไฟนะครับ4หุ่นนะครับทำลูกขาวเนี่ยทำได้4หุ่น4หุ่นครึ่ง5หุ่น5หุ่นครึ่งทำได้หมดนะครับทุกขนาดเนี่ยตั้งแต่4หุ่นขึ้นมาเนี่ยทำได้หมดเนี่ยนะรูชาร์จไฟนะครับ เนี่ยสังเกตนะครับมีรูชาร์จไฟนะครับ รูเล็กนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะมองเห็นนะครับ กันแม่เหล็กนะครับแม่เหล็กจับไม่ติดด้วยแล้วก็เครื่องนี้เป็นเครื่องกันตัวจับให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับแม่นๆนะครับสกิดนะครับยังไงก็แม่นอยู่แล้ว 100% 6 หน้าด้วยนะครับตัวนี้6หน้า2เม็ดงาน2เม็ดงานเม็ดงานเดียว3เม็ดงานทำได้หมดนะครับอาจจะลองเล่นให้ดูนะครับ ทำให้สั่นนี้ก็คือ4ยืน4นะครับ4 2เม็ดนี่ อีกรอบนะครับ3มาเม็ดหนึ่งแล้วนะครับ3 3นะครับรอบนี้นะครับ นี่นะครับ เล่นได้หมดนะครับจะหน้า4หน้าลายเล่นได้หมดนะครับ เอียว4นะครับรอบนี้เอียว4นะครับ นี่นะครับอย่าลองเล่นหน้าลายยกหน้าลายนะครับ3มาเม็ดหนึ่งแล้วนะครับ3 4นะครับรอบนี้3 4นี่นะครับหน้าลายเล่นได้หน้า4เล่นได้ล้อเอี่ยวเล่นได้เล่นได้หมดนะครับ2 2 2นะครับรอบนี้2 2นะครับ นี่นะครับ หน้าลายเล่นได้ล้อเอี่ยวเล่นได้นะครับหน้า4ก็เล่นได้นะครับเล่นได้หมดตัวนี้เป็น2เม็ดงานนะครับลูกค้าเลือกได้ครับจะเอากี่เม็ดงานครับงาน 100% นะครับกันแม่เหล็กด้วยนะตัวนี้เดี๋ยวลองตรวจให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตรวจผ่านทุกหน้านะครับ แม่เหล็กขาวนะครับตัวใหญ่นะครับตรวจให้ดูเลยนะครับพี่ นี่นะครับ กันแม่เหล็กด้วยนะครับ นี่นะครับ แม่เหล็กขาวนะพี่เดี๋ยวตรวจให้ดู เดี๋ยวตัวกระถางนั่นแหละดูนะครับ นี่ดูแม่เหล็กขาวนะครับ นี่ครับดูความแรง ลอยๆครับขนาดถ่านยังลอยครับแม่เหล็กขาวแรงครับตรวจผ่านนะครับตัวนี้ ระบบชาร์จไฟได้นะครับเล่นนานๆเล่นทนๆนะครับใครเล่นต่างประเทศนะครับตัวนี้คุ้มสุดนะครับ ซื้อรอบเดียวนะครับเล่นได้นานมากนะครับ ถ้าเกิดลูกค้านะครับสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับที่ทางร้านนะครับป.พาโชคนะครับ ขอบคุณครับ